สำหรับวันนี้นะครับเรามาลุยกันต่อนะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับนี่จะเป็นทีมที่ลงสนามในช่วงเดือนนี้นะครับในโปรแกรมการแข่งขันอาเซียนนั่นเองนะครับต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจมาก
ครับ
อ่ะแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับที่อยากจะรู้เลยเนี่ยก็คือว่าชุดนี้เนี่ยจะมาแบบไหนจะเล่นยังไงนะครับก็มาคาดการณ์กันว่าพี่วังเนี่ยจะจัดยังไงเนาะ
ครับ นะก็ต้องคาดกันหน่อยอ่า
อ่าสิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงของชุดนี้ครับสงครามสมุทรน้ำผึ้งโอ้อันนี้ผมว่าลงนะเพราะว่าพี่วังดูแล้วรู้ว่าคนนี้เล่นได้ยังไง
ครับ ผมดูอะตอนแรกผมยังคิดเลยหรือจะจับมาเล่นคู่กลางในกับเสกสรรแล้วสิทธาอยู่กับตัวรับตัวเดียวหรือเปล่า
ก็ได้เสกสรรลาตีนี่จะช่วยมิติไหนบ้างถ้าเป็นตัวหลักเลยเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็น key man เลยเขาจะช่วยอะไรบ้าง
บังบอลแย่งบอลเลี้ยงบอลส่งบอลทะลุช่องสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงเองอ่ะครบเลย
คืออันนี้คือ number one แล้วแหละสำหรับกองหน้าตอนนี้ในในรุ่นนี้
ต้องต้องใช้เลยครับ
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส ดูพรีเมียร์ลีกสดครบทุกแมตช์และ เอฟ เอ ครับราคาที่ดีที่สุดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนาน สิบสอง รอบบิล สมัครกดดอกจัน แปดเก้าเก้า โทรออกราคาพิเศษนี้ถึง เก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด เท่านั้น สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับอยู่กับโค้ชเต้ยกับแตงโมเช่นเคยครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาลุยกันต่อนะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับนี่จะเป็นทีมที่ลงสนามในช่วงเดือนนี้นะครับในโปรแกรมการแข่งขันอาเซียนนั่นเองนะครับต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจมาก
ครับ
นะครับเพราะว่ามีโค้ชใหม่อย่างพี่วังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนี่ยนะครับก็ฮีโร่เอเชียนเกมถูกป่ะยิงเกาหลีใต้นะทุกคนฮะคือพูดกี่ทีกี่ทีก็ต้องบอกว่าขนลุกทุกครั้งเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ในสนามด้วย
ครับใช่ครับ ครับ โอ้โห เห็นคาตาบอกเลยฮะ
ครับนะฮะแต่ว่าคราวนี้ในบทบาทการเป็นโค้ชทีมชาติ ยู ยี่สิบสามแล้วก็ช่วงเวลาค่อนข้างน้อยเลยนะครับจะทำอย่างไรให้ทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศหรือแม้กระทั่งคว้าแชมป์ไปเลยแต่บ้านอินโดไม่ง่ายถูกไหม
ครับ อืม มันก็ไม่ง่ายหรอกบ้านอินโดนะครับ
ครับนะฮะอ่ะสำหรับทีมชาติไทยในรุ่นนี้เนี่ยก็ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องๆก็มีประสบการณ์ไปต่างประเทศกันมาแล้วนะเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยถ้าจะไปแข่งต่างประเทศอีกก็น่าจะพอช่วยได้เยอะเหมือนกันต้องบอกว่างี้
ครับ คิดว่าค่อนข้างได้สูงเลยเพราะว่าเจอความกดดันสูงมาแล้วอ่า
ครับ อ่าก็คือตอนนั้นเนี่ยไปโดฮาถึงแม้ว่าจะเป็นอุ่นเครื่องแต่ก็เป็นทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีครับ
ครับนะฮะเกมแรกเนี่ยเจอกับ ยู เอ อี นะครับก็
ครับ
ยู เอ อี เอาชนะไป หนึ่งศูนย์
ใช่ครับ
เกมที่สองเจอกาตาร์กาตาร์เอาชนะไปด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เจอโครเอเชียโครเอเชียก็มาแบบโหดเลยนะฮะเอาชนะไทยไป
ครับ ครับ
สามหนึ่ง
ครับ
ซึ่งทั้งสามเกมเนี่ยมันช่วยยกระดับไทยในแบบไหนในมุมไหนบ้างเพราะว่าตอนนั้นทัวร์นาเมนต์นั้นเล่นดี
เรียกว่าคุณภาพแล้วกันคุณภาพของนักเตะที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าเรา
ครับ
ในใน
อืม
range ที่สูงกว่าเรา แล้วก็วิธีการเล่นของเขา
อืม
เพราะเด็กเราได้เจอก็ปรับตัวอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีสู้ได้ดีเลย
อืม
อืม
อืมนะฮะก็ถือว่าเอาจริงนะตอนนั้นมาเนี่ยก็ได้เห็นมิติหลากหลายมิติเหมือนกันนะในการไปต่างประเทศ
อืม โดยเฉพาะเกมที่เจอกับโครเอเชียเนี่ย
ครับ
speed บอลเขาเร็วมาก แต่เราก็มีวิธีการแก้นักบอลเราก็เขาเรียกตอบสนองต่อวิธีการได้ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้าง น่าสนใจอืม
อืมนะครับ แต่ว่าโอเคแหละ จากระดับเอเชียคราวนี้มาในระดับอาเซียนคาดว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะนำมาใช้ได้นะ
ครับ โอ้มีประโยชน์มหาศาลเลยแตงโมเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
speed บอลแน่ละมันต้องช้ากว่าแน่นอนแต่ว่าปัจจัยที่มันน่าสนใจคืออากาศมันร้อนมาก
อืม อืม
อืมตรงนี้แหละมันมันน่าสนใจเพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยนักบอลเพิ่งกลับมาจาก
อืม
pre-season เงี้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยต้องดูกันอืม
อืม และนักเตะชุดนี้เนี่ย จุดเด่นอีกหนึ่งข้อเลยก็คือเรื่องของการ pressing ค่อนข้างดี
ครับ
ใช่ไหม
การ pressing เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นวิธีการของโค้ชคนเก่าแล้วกันแต่ส่วนพี่วังจะใช้แบบไหนเราต้องมาดูกันแต่จุดเด่นถ้าเล่นร่วมกันแล้ว
อ่า
press เนี่ยค่อนข้างเด่นเด็กชุดนี้อืม
อืม คือสามารถทำได้แต่จะทำหรือเปล่าก็อยู่ที่โค้ช
ใช่ครับ
อ่านะฮะ
แล้วมันใช้พลังงานสูงด้วยถ้าอากาศมันร้อนเงี้ยเราต้องดูจังหวะช่วงเวลาจังหวะว่าเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงอ่า
อืมอืมอืม อาจจะไม่ได้ใช้ในชุดนี้หรือว่าอาจจะใช้ในมุมที่แตกต่างกันมันก็เป็นไปได้
อ่าใช่ครับ ครับ
นะครับอ่ะแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่อยากจะรู้เลยเนี่ยก็คือว่าชุดนี้เนี่ยจะมาแบบไหนจะเล่นยังไงนะครับ ก็มาคาดการณ์กันว่าพี่วังเนี่ยจะจัดยังไงเนาะ
ครับ เนี่ยก็ต้องคาดกันหน่อยอ่า
เออสิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงของชุดนี้ครับ ที่ว่าแบบอ่ะเป็นแกนหลักแล้วกันจะมีใครลงสนามบ้างในมุมมองของเรา
ครับ ครับผม
นะครับอ่ะเริ่มจากผู้รักษาประตูผมว่านี้น่าจะชัด
มันต้องต้องชัดที่สุดแล้วเนาะอ่า
เออเพราะว่าผลงานดีที่สุดจริงๆนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้มาพอไม่มาปุ๊บอยากให้มาเลย นั่นก็คือทางด้านของ
ครับ สารวัตรครับ
สรวัตรโพสมันจากสงขลาพี่เต้ยว่าเขาเยี่ยมยังไงฮะเพราะว่าคราวที่แล้วไม่มาก็มีผลเลย
ครับ ก็ต้องยอมรับนะหนึ่งประตูรูปร่างดีสองก็คือลงสนามอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นการลงสนามสม่ำเสมอเนี่ยมันหมายถึงว่ามันได้ซ้อมตลอดได้พัฒนาตัวเองตลอดทุกอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยและที่สำคัญพาทีมจากทีสามเลื่อนชั้นมาสู่ทีสองด้วยเออื
อืม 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 อ มฟอร์มในทีสามน่าจะดีด้วย
ก็ค่อนข้างดีครับอ่า
ครับนะฮะแล้วก็มาอยู่กับทีมชาติก็โอเคเลยนะครับภาพยังติดตาอยู่นะฮะถือว่าเป็น
ครับ ครับ
number one ตอนนี้นะครับถ้ายังไม่แข่งนะ
ครับ ถ้าเราเก่งไว้อ่าอ่า
เออเต็งไว้อยู่แล้วนะครับจากฟอร์มที่ผ่านมาขณะที่แนวรับครับพี่วังเนี่ยน่าจะมาเล่นแนวระบบน่าจะประมาณนี้เพราะว่าไปดูแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะใช้
ครับ
สี่ สาม สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ครับโค้ชวังก็ชอบใช้ระบบพวกนี้อยู่ครับ
อ่าจะหมุนหมุนอยู่สี่สามสาม
ครับ
สี่ สอง สาม หนึ่ง อะไรแถวๆนี้นะครับอ่ะอย่างกองหลังสี่คนเนี่ยนะครับเอาทางด้านซ้ายก่อนนะครับ
ครับ อืม
พี่เต้ยว่าเป็นไงฮะ
คือผมต้องบอกนะครับกิติกิติพัฒน์เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเล่นเกมรับได้ดี
อืม อืม
ผมเชื่อว่ามีโอกาสลงตัวจริงสูงอ่า
อืม
ก็เลยแล้วก็เลยจัดตรงนี้ดูอ่า
ครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เกมกับติมอร์ถูกไหม
อ่า
คือถ้าติมอร์เนี่ยมันน่าจะมีอีกหลายมิติ
อาจจะเป็นรูปแบบเกมลุกก็ได้อาจจะปรับขึ้นมาตัวที่เล่นเกมลุกก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ไว้ก่อนว่าแนวทางอ่า
อืม อืม อืมนะครับก็ทางซ้ายจะเป็นกิติพัฒน์นินพาเนาะขณะที่ทางด้านขวาเนี่ยอันนี้ต้องพูดตามตรงเลยว่าไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มสพลน้อยวงนะครับและ
ครับ แต่โค้ชวังเขารู้วิธีการใช้อ่า
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เรียกมาถูกปะ
อ่าก็เคยเรียกมาครั้งหนึ่งอ่าอ่า
อ๋ออ๋อเคยมาซ้อมอยู่ในแคมป์แล้ว
ใช่ใช่ในสี่แคมป์เนี่ยเคยมาแล้วครั้งหนึ่งอ่า
อ่านะครับแต่ว่าภายใต้นิชิกายะเนี่ยไม่ได้เรียก
เรียกมาครั้งเดียวอ่า
ไม่แบบไปแข่ง
อ๋อยังยังไม่มีอ่าใช่ครับ
ยังไม่ได้ไปแข่งแต่ว่าของโค้ชวังเนี่ยเอามาแข่งเลย
โค้ชวังเขารู้วิธีการใช้แตงโมเขามั่นใจเนี่ยบางครั้งโค้ชเขารู้อ่ะเขาก็เรียกมาได้อ่า
อืม อ๋อ น่าที่จะเป็นตัวหลักเลย
ก็คาดการณ์อ่า
อ่านะครับขณะที่เซนเตอร์แบ็คครับถ้าเอาจากชื่อชั้นเนี่ยมันก็ใช่นะชนะพัฒน์บัวพันธ์ใช่ไหม
อืม ครับครับ
แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยไม่เห็นเกมเท่าไหร่แล้วนี่ช่วง pre-season ด้วย
อืมก็คิดว่าน้องเขาต้องปรับตัวแหละวันนี้กลับมาแล้วหลังจากอ่านัดล่าสุดที่เล่นไปกับทีมชาติผมว่าน้องเขาก็ปรับตัวไม่ใช่ที่ดีขึ้นนะก็น่าจะดีขึ้นอืม
อืม อืมอืมแต่ว่ามันเป็น pre-season นี่เกี่ยวไหมกับทุกคนเลย
คือมันก็ต้องดูครับบางทีมเนี่ยหยุดไปนานแล้วเพิ่งกลับมา pre-season ร่างกายก็จะ drop ลงไปบางทีมเนี่ยไม่หยุดก็จะดีขึ้นร่างกายมันแต่ละทีมมันไม่เท่ากันไงช่วงเวลาอ่า
อืม อืม เอาว่าบางทีมยังไม่ซ้อมเลยดีกว่า
ก็ก็มีนะอ่าได้ข่าวมาเหมือนกันเออ
อ่ะแล้วอย่างนี้มันนักเตะทุกคนมันมันต้องมีบางคนที่ยังไม่ซ้อมถูกป่ะ
ต้องดูแลตัวเองให้ดี
อื
พูดได้แค่นี้แต่การดูแลของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอ่า
ม อืมอันนี้น่าสนใจมากกว่าสิบเอ็ดตัวอีกนะฮะว่าซ้อมหรือไม่ซ้อมเพราะมันปิดซีซั่นน่ะ
ครับ ครับ <laughs> มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริง
และทีมไหนจะซ้อมล่ะ
ก็คือก็ต้องบอกตรงๆมันมีเรื่องของงบประมาณต้อง
น้อยน้อย
save กันด้วยอ่ะเออมันก็เลยทำให้มัน
เออนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับทีมชาตินะมันไม่เกี่ยวกับสโมสร
เริ่มซ้อมช้า สโมสรมันก็ต้อง save กันเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะเออ
เออนะครับอ่ะภัทรพลศึกษากิจน่าจะคู่กับชนะพัฒน์
คิดว่าน่าจะคู่กันไม่น่าพลาดครับอ่า
ฮะแต่ว่าตรงนี้หมุนได้หมดเพราะว่าสี่คนก็มีชื่อหมด
ครับ ก็ยังมีอีกสองคนคือทุกคนไปเนี่ยต้องใช้ได้ทุกคนไม่ใช่ว่าจะใช้แค่สองคนอ่า
อืมนะครับขยับมาตรงกลางนิดนึงครับก็จะเป็นคู่กลางที่เน้นรับเลยนะถ้าจัดอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าสิทธาบุลล่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ขึ้นไปช่วยข้างบนได้โดยการพาบอลขึ้นไปช่วยสนับสนุนกับเสกสรรได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ชัยพลเนี่ยเขาก็ทำได้เหมือนกัน
อืม อืมชัยพลจะเห็นเติมเยอะนะ
เขาก็สามารถพาไปได้ ใช่เพราะว่าธรรมชาติเขาเริ่มต้นจากการเล่นแบ็กซ้าย
อ่า
อ่าแค่นั้นเองแล้วเขาหุบเข้ามาเล่นข้างในตัวรับได้อ่า
อืมแล้วก็ได้ใช้บ่อยด้วยชัยพลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพี่หวังก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนอาจจะมีการแก้เพราะว่าสิทธาเนี่ยเป็นน่าจะเป็นตัวหลักอยู่แล้ว
ใช่ครับ อ่าครับ
ส่วนถ้าจะเอามาคู่กันเนี่ยตรงกลางนี้ก็ต้องดูว่าจะเอาใคร
ครับ ผมว่าเผลอๆพี่วังอาจจะมีการปรับก็ได้บางครั้งอาจจะยิงมิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งตัวก็ได้ก็เป็นไปได้อ่า
ยังมีช้อยอื่น อ่าอันนี้ก็จะเป็นระบบที่พี่วังค่อนข้างชอบ
ใช่ครับหรืออาจจะวนกันเขามีวิธีของเขาอ่า
นะฮะ ครับนะฮะอ่ะแต่ว่าเอาประมาณนี้ก่อน
ครับ
ข้างบนก็จะเป็นเสกสรรราตรี
ใช่ครับ
เสกสรรราตรีนี่จะช่วยมิติไหนบ้างถ้าเป็นตัวหลักเลยเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็น key man เลยเขาจะช่วยอะไรบ้าง
บังบอลแย่งบอลเลี้ยงบอลส่งบอลทะลุช่องสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงเองอ่าครบเลยอ่า
อืมต้องทำให้ได้ทั้งหมดนี้
น้องมีคุณสมบัติพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าจะใช้เมื่อไหร่ใช้ตอนไหนเนี่ยสำคัญการตัดสินใจของน้องเนี่ยแหละอืม
อืม แล้วเขาจะสามารถเป็นตัวแบกในเกมรุกได้ไหมถ้าพูดถึงแบบเนี้ย
ได้ผมว่าได้ถ้าเล่นเกมลุกเลยเน้นเกมลุกให้เขาเลยได้อืม
ในรุ่นนี้ อืมศักยภาพเพียงพอ
เพียงพอครับ
ครับและก็ย้ายไปอยู่ระยองด้วย
ยิ่งไปย้ายไปอยู่ระยองยิ่งอะไรรู้ป่ะยิ่งมีความฮึกเหิมเพราะอะไร มาระยองเนี่ยต้องได้เล่นแน่นอน
อืม
อืม
นะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าระยองเนี่ยจะรวมทีมให้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสไตล์ตัวเองได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่
ครับ
มาสิบสี่คนตอนนี้
ก็ปรับกันไปอ่า
คือเรียกได้ว่าถ้าเปลี่ยนชื่อก็เป็นอีกทีมได้เลย
<laughs> ไม่ใช่
นะฮะเพราะมันมาสิบสี่ตัว
ก็ก็เรียกว่าเขาเรียกว่ามาปรับเนี่ยมาจูนกันนิดหน่อยอ่า
ครับนะครับทางด้านซ้ายครับนี่จัดให้เป็นทางด้านของสงครามสมุทรน้ำผึ้งโอ้อันนี้ผมว่าลงนะเพราะว่าพี่วัง
ครับ
ดูแล้วรู้ว่าคนนี้เล่นได้ยังไง
ผมดูอะตอนแรกผมยังคิดเลยหรือจะจับมาเล่นคู่กลางในกับเสกสรรแล้วสิทธาอยู่กับตัวรับตัวเดียวหรือเปล่า
ก็ได้
ก็ได้หรือว่าแต่แต่ตอนนี้เราคิดว่าสองตัวไว้ก่อนแล้วกันปลอดภัยไว้ก่อนมิดฟิลด์รับสองตัวไว้ก่อน
อืม
แล้วขยับขึ้นไปช่วยตรงกลางแล้วก็
ขอดูทรงก่อน
ขยับใช่ถ้ามันดีก็จะปรับ rotate กันไปอ่า
อืม เพราะว่าซ้ายยังเอาเอ่ออะไรนะ นักเตะริมเส้นอย่างเอ่อธนาวุฒิโพชัยมาได้ถูกไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่ธนาวุฒิโพชัยไปเล่นหน้าก็ดีไง
ก็ได้แต่ไม่ดีเท่าหน้าธรรมชาติที่มีอยู่แล้วอ่า
อ่าอ่านะครับขณะที่ขวาเนี่ยเออเห็นจับมาสองสามทีแล้วพี่เต้ยบอกว่าธนกิจละออไขคือดีมากใช่ไหมหรือไง
ครับ ครับ คือเขาเรียกว่ามีความพร้อมทั้งทัศนคติร่างกาย
อืม
และวิธีการเพราะว่าไปอยู่ญี่ปุ่นมาก็มีวิธีการที่ดีขึ้นเยอะไม่ว่าเกมรับหรือเกมรุกเหนียวแน่นในการรับบอลด้วยเออเนี่ยมันมันคือมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นมาหน่อยๆละอ่า
อ่า อ่า ครับ แต่ว่าพันธมิตรดูจะมีชื่อชั้นมากกว่าหรือเปล่า
พันธมิตรเขาเรียกว่ามีประสบการณ์การเล่นลีกในระดับสูงมากกว่าอ่าแต่บางครั้งฟุตบอลเนี่ยต้องเขาเรียกว่าใช้พละกำลังสูงพันธมิตรอาจจะมาช่วยในช่วงครึ่งหลังเพราะพันธมิตรอาจจะยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
อ่า อ่า เข้าใจได้เพราะว่าพันธมิตรอาจจะโฉบเฉี่ยวไวเทคนิคดีแต่บางทีเนี่ย
ครับ ร่างกายมันยังไม่ถึงอ่า
อ่าร่างกายก็เป็นเป็น
ต้องปรับนิดหน่อยแล้วยิ่งช่วง pre-season ด้วยอ่า
อืม นะครับ ขณะที่ข้างหน้าครับ ยศกรบูรพา
อืม
คืออันนี้คือ number one แล้วแหละสำหรับกองหน้าตอนนี้ในในรุ่นนี้
ต้องต้องใช้เลยครับอืม
ครับคือตรงนี้เนี่ยจะสามารถที่จะทำยังไงก็ได้ให้มัน success สักที
ครับ
ให้มันเป็นผู้นำในบอลอาเซียนก็ได้อะเพราะตอนนี้เนี่ยยังต้องบอกว่า
ครับ มันต้องเรียกศรัทธาหน่อยอ่ะอ่า
เราเรายังไม่สามารถกดขี่ใครได้เลยนะในอาเซียนเนี่ย ทุกชุดนะ
อืม อืมมันมันยังมันก็เรียกไม่ขาดเหมือนเหมือนสมัยที่เราเคยทำได้แล้วกันอ่า
ถูกปะ เอออันนี้ไม่ขาดก็คือแบบเจอก็คือสูสีทุกทีม
ครับ
นะฮะ และอย่างนี้เนี่ยยศกรน่าที่จะเหมาะกับการเล่นวิธีการแบบไหนในชุดนี้แล้วกันนะ
คือยศกรเนี่ยนะเขาเล่นได้หลากหลายไม่ว่าจะครองบอลไม่ว่าจะ speed บอลหรือไม่ว่าลูกอากาศหรือไม่แต่ฟรีคิกเขาก็ยิงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเขาค่อนข้างครบเครื่องและอยู่ที่โค้ชแต่ละท่านและจะใช้เขาแบบไหนให้เล่นยังไงตรงนี้แหละน่าสนใจมากอืม
อืม หรือว่าจะวางให้พิงแล้ว อ่า lay off แล้วก็ค่อยกลับไปเล่น เหมาะไหม
มันทำได้ไหมทำได้แต่ไม่เหมาะกับแผงกองกลางที่เราจัดอย่างนี้แล้วกันอ่า
อ๋อ นะฮะอ่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวว่ากันไปแล้วกันตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดลงลึกกันอีกทีว่าจะเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ นี่ก็คือ line up ทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับ ในการคาดการณ์ว่ามีใครบ้าง ทุกคนจะได้เห็นว่าเออชุดนี้มันน่าติดตามยังไงแล้วกันนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าไม่พูดเลยเงียบไปเลยนี่ชุดนี้ก็หายตอบเหมือนกัน
อย่าเพิ่งเงียบครับช่วยกันเชียร์ก่อน
แต่มันมีสามทัวร์นาเมนต์หลัก คือมันต้องมาดูรายตัวแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าดีคือมันดียาวทุกทุกทุกทัวร์นาเมนต์
ครับ หรือบางทีอาจจะมีนักเตะหน้าใหม่โผล่ขึ้นมาระหว่างที่จะไปถึงตรงนั้นก็ได้ในลีกที่เกิดขึ้นมาอ่า
อ่าเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ FIFA Day มันเรียกไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับอ่า
อ่า แต่ถือว่าโอเคไหม
ก็โอเคในในชุดที่จะไปตอนนี้เท่าที่มีตอนนี้อ่า
อืม นะครับ อ่ะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหว วันนี้พี่เต้ยแตงโมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัด